สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัยอ่านหนังสือดีๆให้ฟังนะครับ วันนี้ท่านพุทธทาสผมอ่านประเด็นนี้แล้วมาอ่านให้ฟังคำว่า ตถตา ตถตามันเป็นเช่นนั้นเอง มันเป็นเช่นนั้นเองภาษาอังกฤษ That's the way it is หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นพันนันแหละถ้าคนใต้บอกฟังดูมันก็เหมือนธรรมดาแต่ฟังอีกทีนึงมันก็ลึกซึ้งมากๆเลยนะครับดังนั้นลองฟังดูครับคำว่า ตถตานี่ความหมายทางพุทธศาสนาและถ้าเรานำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรามันจะช่วยทำให้เราดับทุกข์ได้ยังไงจริงๆนะครับลองฟังดู
ตถตาแปลว่าความเป็นเช่นนั้นเองทุกสิ่งล้วนเป็นตถตาโดยพุทธทาสภิกขุโดยย่อแล้วคำว่าตถตาก็แปลว่าความเป็นเช่นนั้นเองคำว่าทุกสิ่งควรจะเข้าใจความหมายในทางภาษาธรรมคือจะเป็นสิ่งที่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งก็ดีสิ่งที่ไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งก็ดีมันมีสองอย่างเท่านั้นแหละล้วนแต่เป็นตถตาล้วนแต่เป็นตถตาสิ่งที่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งกับสิ่งที่ไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งชาวบ้านธรรมดาเขาไม่รู้เรื่องนี้เขาไม่รู้เรื่องเหตุปัจจัยปรุงแต่งกับไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งเขาก็เห็นแต่สิ่งเท่าที่เขาเห็นแล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าที่เขาเห็นอยู่นั้นคือสิ่งที่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งเขาเห็นท้องฟ้าเห็นดวงอาทิตย์เห็นภูเขาเหล่ากามหาสมุทรอะไรอะไรเขาก็เห็นเขาว่ามันเป็นอย่างนั้นเขาไม่รู้จักแยกว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งไอ้สิ่งที่ไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งเขาก็ไม่อาจจะเข้าใจได้มันเป็นสิ่งละเอียดยิ่งกว่านามธรรมไปเสียอีกนามธรรมก็ยังพอเห็นได้นามธรรมก็เป็นสิ่งที่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งพวกรูปมีรูปพวกนามเป็นเรื่องจิตใจหรือความรู้สึกทางจิตใจเป็นภาวะแห่งจิตใจเรียกว่านามทั้งรูปทั้งนามก็เป็นสิ่งที่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง ทีนี้สิ่งที่ไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง พูดด้วยภาษาธรรมดายาก นั่นแหละมันเป็นความเข้าใจยาก ถ้าสิ่งนั้นไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง ก็เรียกว่าสิ่งที่ไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง เรียกว่าวิสังขาร หรืออสังขตะ ถ้ามีเหตุปัจจัยปรุงแต่งก็เรียกว่าสังขารหรือสังขตะ เรารู้จักกันแต่สิ่งที่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง สิ่งที่ตรงกันข้ามไม่รู้ยากจะรู้ มันเป็นภาวะหรือเป็นสภาวะอันหนึ่ง ซึ่งมิใช่รูป มิใช่นาม มิใช่ไอ้ที่เรารู้จักกันอยู่ เท่าที่ปรากฏแก่จิตก็ว่าเมื่อจิตไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง ก็รู้สึกถึงภาวะที่ไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง ที่เรียกกันว่าว่าง ว่างนี่มันไม่มีอะไรปรุงแต่ง มันไม่ได้เกิดจากอะไรปรุงแต่งหรือไม่มีอะไรปรุงแต่งอยู่ เรียกว่าว่าง พระนิพพานก็อยู่ในพวกนี้ อยู่ในพวกว่างไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง ความที่จิตไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งเป็นจิต มันว่างจากความรู้สึกที่เป็นนั่นเป็นนี่ หรือเป็นตัวตน นี่มันรู้ยากเข้าใจยาก ขอให้รู้ไว้บ้างก็ยังดี เพราะว่ามันอาจจะค่อยๆรู้ในโอกาสข้างหน้า ที่ต้องพูดอย่างนี้ก็เพื่อให้มันหมด พูดแต่เรื่องสังขาร เหตุปัจจัยปรุงแต่งมันไม่หมด มันยังเหลืออยู่ ต้องขึ้นในส่วนที่ไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง ฝรั่งเขาก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องนี้ แต่เขาก็พยายามจะศึกษาเรื่องนี้ จะกำหนดเรื่องนี้เขาก็มีคำคล้ายๆกันว่า สิ่งที่ปรากฏการ phenomena สิ่งนั้นก็ปรากฏการแล้วอีกสิ่งหนึ่งไม่มีปรากฏการ noumenon noumenon เป็นเอกพจน์คือมีสิ่งเดียว phenomena มีปรากฏการณ์นี่เป็นพหูพจน์ คือหมายความว่ามากมายนับไม่ไหว พอจะเทียบได้กับคำว่ามีเหตุปัจจัยปรุงแต่งหรือไม่มีปัจจัยปรุงแต่ง ถ้าไม่มีปัจจัยปรุงแต่งมันก็ไม่มีปรากฏการณ์มีปัจจัยปรุงแต่งมันก็มีปรากฏการณ์บางทีก็เรียกว่า compounded หรือ non compounded อาจจะเกินไปสำหรับคนบางคนที่จะรู้เรื่องนี้แต่ว่ามันก็เป็นประโยชน์มาก ที่ว่าถ้ารู้เรื่องนี้แล้วมันจะได้พยายามคอยจ้องจับหาไอ้สิ่งที่ไม่มีปัจจัยปรุงแต่ง คือภาวะที่ว่าง <coughs> ว่างไม่มีเหตุ ไม่มีผล ไม่มีปัจจัยปรุงแต่ง มันก็ไม่มีเหตุ ไม่มีผล ไม่เป็นเหตุ <coughs> ไม่เป็นผล สิ่งทั้งปวงนี้ถ้าจะพูดอย่างหมด ไม่ยกเว้นอะไรแล้วก็ต้องพูดอย่างนี้ว่า สิ่งทั้งปวงคือที่มีปัจจัยปรุงแต่งก็ดี ไม่มีปัจจัยปรุงแต่งก็ดี มันหมดทั้งนั้นแหละมันมีสองพวกเท่านั้น บรรดาที่เรารู้สึก รู้จักสัมผัสได้ด้วยตาหูจมูก ลิ้นกายใจนี่มันมีปัจจัยปรุงแต่ง ที่มันไม่มีปัจจัยปรุงแต่งสัมผัสได้ด้วยปัญญา หรือด้วยจิตใจที่พิเศษที่มีปัญญาสูงสุด ทั้งสองอย่างนี้ก็คือ เช่นนั้นเองมันเป็นเช่นนั้นเอง ถ้ามันไม่มีปัจจัยปรุงแต่งมันก็เป็นเช่นนั้นเองตามแบบของการที่ไม่มีปัจจัยปรุงแต่ง ถ้ามันเป็นสิ่งที่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งมันก็เป็นเช่นนั้นเองตามแบบของสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่ง นี่เป็นธรรมะในขั้นปรมัตถธรรมที่มันสูงสุด ที่พูดทั้งสองอย่าง ที่จริงเราก็รู้จักกันแต่สิ่งที่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง เราควรจะพูดกันแต่เพียงสิ่งเดียว แต่เดี๋ยวนี้มันมีสิ่งที่เรียกว่าตรงกันข้ามก็ได้ มันเป็นที่สุดแห่งความทุกข์ เพราะว่าถ้ามีเหตุปัจจัยปรุงแต่งมันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัย เป็นไปตามเหตุปัจจัย ความที่ต้องเป็นไปตามเหตุปัจจัยนั่นแหละคือความทุกข์เพราะมันก็มีความทุกข์ถ้ามันไม่ต้องเป็นไปตามเหตุปัจจัยปรุงแต่ง มันก็ไม่มีทุกข์ ก็เป็นอันว่าเรารู้จักทั้งสิ่งที่มีความทุกข์และไม่มีความทุกข์ ไอ้ความที่เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัยนั่นแหละ มันเป็นตัวเหตุให้ทุกข์ มันบีบคั้นเพราะมันไม่เที่ยง ถ้ามันไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งมันก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลง มันเที่ยง นี่มันก็ตรงกันข้ามอย่างนี้ สิ่งที่เที่ยงมีแต่สิ่งที่ไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง สิ่งที่ไม่เที่ยงคือสิ่งทั้งปวงที่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง มันจะถูกหาว่าเอาเรื่องเกินจำเป็นมาพูดก็ได้ แต่มันเป็นเรื่องหัวใจของพุทธศาสนา และถ้าเรารู้จักทั้งสองสิ่งนี้ มันก็จะมีทางมีโอกาสข้างหน้า พยายามให้เข้าถึงสิ่งที่ไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งคือความว่างจากตัวตน ว่างจากเหตุปัจจัย ว่างจากการเปลี่ยนแปลงคือไม่มีความทุกข์เลย มันวิเศษอย่างนี้มันจะรู้จักสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลง และก็ไม่มีความทุกข์แต่ก็ยังเป็นเช่นนั้นเอง คือมันเป็นเช่นนั้นเอง เป็น ตถตา เป็นอนัตตา ทวินิยมกับสมดุล มาย้ำตรงที่ว่าสิ่งทั้งปวงเป็นเช่นนั้นเอง เอากันในฝ่ายนี้ ฝ่ายที่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง ที่มันสัมผัสเกี่ยวกับกันอยู่กับเรา ถ้าเราเห็นว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง มันจะไม่ทำให้เกิดความรู้สึกที่เป็นคู่ ความรู้สึกที่เป็นคู่ที่เรียกว่าทวินิยม ทวินิยมคือเป็นคู่ dualism ในภาษาต่างประเทศ มันเป็นคู่ เป็นมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น ถ้าเราหรือความโง่ของเราอะไรก็ตามรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เรารัก มองไปในสิ่งที่เป็นน่ารักแล้วมันก็รัก แล้วมีความคิดอย่างหนึ่งมองไปในสิ่งที่น่าเกลียด มันก็น่าเกลียด มันก็เลยเกิดเป็นของสวยหรือของไม่สวยขึ้นมาอย่างนี้ มันก็มีปัญหา สวยมันก็อยากได้อยากเอาต่อสู้กันเพื่อจะเอามา ไม่สวยมันก็อยากเขี่ยไปให้พ้นหรืออยากจะทำลายเสีย มันก็เกิดความเป็นคู่ขึ้นมาอย่างนี้ มีภาระหน้าที่ทั้งสองฝ่าย แต่ถ้าเราเห็นว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง มันเช่นนั้นเอง ที่ดูว่าสวยก็เช่นนั้นเอง ที่ดูว่าไม่สวยก็เช่นนั้นเอง มันก็เหลือแต่เช่นนั้นเอง ไอ้ความน่ารักหรือความน่าเกลียดมันก็ไม่เกิดขึ้น มันก็ไม่มีความรักหรือความเกลียด แต่นี่เรามีความรู้สึกของเราที่จะแยกเห็นเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่เห็นเป็นเช่นนั้นเอง เช่นว่าของสวยไม่สวย ของไพเราะไม่ไพเราะ ของหอม ของเหม็น ของอร่อย ของไม่อร่อย ของนิ่มนวล ของกระด้าง แล้วก็ของพอใจ ไม่พอใจ เพราะเราไปมีความรู้สึกไม่เห็นเช่นนั้นเอง เราจึงแยกเป็นคู่คู่ ไม่รู้กี่สิบคู่ กี่ร้อยคู่ เห็นตรงกันข้ามไปหมด เช่นว่าการแต่งตัวอย่างนี้คนไทยว่าสวย คนจีนอาจจะว่าไม่สวย หรือชาวบ้านทั่วไปว่าสวย แต่คนป่าคนดงไม่เห็น ไม่เห็นว่าสวยก็เลยไม่รู้ว่าอย่างไรสวยกันแน่ หรือว่าทางหูที่ไพเราะหรือไม่ไพเราะ ไอ้ที่คนหนึ่งว่าไพเราะ คนหนึ่งอาจจะว่าไม่ไพเราะ หูมันไม่ถึง ความยึดมั่นถือมั่นมันไม่ถึง ให้ดนตรีสูงสุด คลาสสิกสูงสุดอะไรของนักดนตรีสูงสุดของโลกเอามาเล่นให้ชาวบ้านฟังก็ไม่รู้สึก ไม่รู้สึกว่าไพเราะหรือสูงสุด แต่พวกหนึ่งว่าไพเราะหรือสูงสุด อุตส่าห์ขึ้นรถลงเรือข้ามประเทศไปฟังเขาแสดง นี่ตาแก่ ที่สีซอพื้นบ้านแบบเดิมๆของแกแกรู้สึกไพเราะ ให้ไปฟังดนตรีสูงสุดคลาสสิกนั้นก็ไม่ได้ไม่ไพเราะ แกรู้สึกต่างกันมันตรงกันข้าม ให้หมาฟังมันก็ว่าเช่นนั้นเองไอ้ที่ไพเราะคลาสสิกหรือไม่คลาสสิก มันเห็นเหมือนกันหมดเป็นเรื่องเสียงแต่มันไม่ถึงขนาดลึกซึ้ง ให้หมาฟังมันไม่รู้เรื่องมันเห็นเหมือนเหมือนกันหมด แต่ความเป็นเช่นนั้นเองมันมีอะไรที่ลึก ไปมากกว่านั้น นี่คุณสังเกตไว้สำหรับจับเปรียบเทียบเมื่อไม่ให้เกิดความหลงไหล เกิดความรู้สึกแตกต่างหลงไหลกัน ของหอมของเหม็นที่ว่าบางคน เหม็นบางคนรู้สึกหอม เช่นกะปิบางคนรู้สึกหอมบางคนรู้สึกเหม็น แต่เราขอให้พิจารณาดูว่าหอมมันเป็นเช่นนั้นเองเหม็นมันก็เป็นเช่นนั้นเอง มันเป็นเช่นนั้นเองตามแบบของมันเพราะฉะนั้นอย่าไปหลงรัก หลงเกลียดอร่อยหรือไม่อร่อยก็เช่นนั้น ส้มลูกนี้มันเปรี้ยวมันก็เป็นเช่นนั้นเองตามแบบเปรี้ยว ส้มลูกนี้มันหวานก็เช่นนั้นเองตามแบบหวาน แล้วก็ถือว่ามันต่างชนิดกันหรือกินของแปลกๆกินของทุกชนิดมันก็ค่อยยังชั่ว หวานก็เช่นนั้นเอง เปรี้ยวก็เช่นนั้นเองแตงโมลูกนี้มันจืดไม่เป็นรสมันก็เช่นนั้นเอง มันแบบนี้เองมันเป็นพันธุ์นี้เอง นี่มันหวานอร่อย กรอบอร่อย ก็เป็นเช่นนั้นเองอย่าให้มันเกิด ปัญหาขึ้นมา ถ้าเกี่ยวกับคุณภาพอาจจะเป็นประโยชน์แก่ร่างกายเป็นอีกส่วนหนึ่ง ก็เลือกดูสำหรับที่จะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายแต่ว่าอย่าหลงรักหลงเกลียดนี่อย่าเลย ป่วยการ มันช่วยได้มากถ้าเห็นว่าเป็นเช่นนั้นเอง มันช่วยประหยัดได้มาก ที่จะไม่ให้เป็นหลงนั่นหลงนี่การเห็นเช่นนั้นเองแม้ในระดับชาวบ้านทั่วไปก็ยังมีประโยชน์มากจะไม่หลงจะไม่ตื่นเต้น จะไม่เสียเงินเสียทองไปซื้อหาไอ้สิ่งที่มันเกิดความตื่นเต้นอัศจรรย์ ถ้าเราเห็นเป็นของแปลกเป็นของน่าอัศจรรย์ มันก็ต้องซื้อหาด้วยเงินที่แพง เอามามันก็อย่างนั้นมันก็เป็นเช่นนั้นเองเช่นนั้นเองตามแบบของมัน เรื่องดับทุกข์นี่ต้องการจะให้เห็นว่า เช่นนั้นเอง เพื่อไม่ให้เกิด ฝ่ายบวกหรือรัก ไม่เกิดฝ่ายลบหรือเกลียด หรือเรียกว่ายินดียินร้าย อย่าให้เกิดความยินดียินร้ายนั่นนะมันสบาย ยินดีมันก็กระตุ้นสั่นระรัวไปตามแบบยินดี ยินร้ายก็สั่นระรัวไปตามแบบยินร้ายไม่ใช่ความสงบ ถ้าไม่ยินดีไม่ยินร้ายมันคือความสงบความหยุด คือความสมดุล สมดุล จงอยู่ด้วยความสมดุล ซึ่งส่วนลึกของมันก็ต้องมองให้เห็นถึงความเป็นเช่นนั้นเอง เช่นว่าเงินมันหาย มันก็เป็นทุกข์มากได้เงินมามันก็ดีใจมาก แต่ถ้าเห็นว่ามันเป็นเช่นนั้นเองมันก็ไม่ต้องตื่นเต้นดีใจเสียใจ ควรทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้นเงินหายควรทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้น ไม่ต้องเป็นทุกข์หรือเสียใจ ได้เงินมาก็ทำไปอย่างนั้นโดยไม่ต้องลิงโลดดีใจให้เหมือนกับคนบ้า นี่เช่นนั้นเอง เป็นคำที่เหมือนกับพูดเล่นพูดเล่นๆแต่กลับเป็นคำที่ลึกซึ้งสูงสุด เป็นคำที่สูงสุดของพุทธศาสนา เพื่อไม่ให้เกิดความยินดียินร้าย ไม่ให้เกิดจิตชนิดที่เป็นบวกหรือเป็นลบ แต่ตามความรู้สึกของคนทั่วไปถ้าเป็นบวกมันก็พอใจ ดีใจเห็นว่านี่ถูกต้องจะเอาสิ่งนี้ ไอ้ลบนั่นไม่เอาแล้วเสียก็ไม่เอาแล้วเอาได้เอาแต่ได้ แต่แล้วก็มีปัญหาอย่างอื่นต่อมาอีกหลงไหลในความได้จนนอนไม่หลับ เห็นแก่ตัวจนคดโกงเกิดความเห็นแก่ตัว จนคดโกง แต่ถึงอย่างไรคนธรรมดาสามัญทั่วไปมันก็ยังชอบได้ รักที่จะได้ต้องการที่จะได้ที่เสียมันไม่ชอบแต่หลักธรรมะต้องการให้อยู่นิ่งๆ อยู่กลางๆไม่ต้องยินดีให้เนื้อเต้นหรือไม่ต้องยินร้าย ให้เดือดร้อน ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละว่าคุณต้องการความสงบ หรือต้องการความตื่นเต้นไปตามแบบบวก ไอ้โศกเศร้าแบบลบคงไม่ต้องการแน่ แต่ไอ้ความได้ อย่างใจแบบบวกได้สนุกอร่อยตามแบบบวก นี่มันยังต้องการกันอยู่ทั้งนั้นกำลังพยายามกันอยู่ทั้งนั้น นี่ดูว่าเป็นอย่างไรบ้างอยู่สงบสงบโดยไม่ต้องเต้นไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องถูกกระตุ้น จะดีหรือไม่จะเป็นสุขหรือไม่ ใจคอจะปกติหรือไม่มันจะไม่ลืมตัว มันจะไม่เห็นแก่ตัว ถ้าชอบอย่างนี้ก็ต้องศึกษาความเป็นเช่นนั้นเอง ให้เห็นความเป็นเช่นนั้นเองของสิ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้อง อย่าให้เกิดความรู้สึกเป็นคู่ตรงกันข้าม เช่นรักเช่นเกลียดเช่นโกรธหรือว่าเห็นความ เป็นความรู้สึกได้มาหรือเสียไป ความรู้สึกว่าแพ้ แล้วหรือชนะแล้ว รู้สึกว่าได้เปรียบแล้วหรือเสียเปรียบแล้ว มีหลายสิบคู่ล้วนแล้วแต่วุ่นวายทั้งนั้น อยู่ปกติแล้วก็จัดการไปตามที่ควรจะจัดการอย่างไร ดีใจก็ไม่ต้องดีใจให้เหนื่อยเสียใจก็ไม่ต้องเสียใจให้เป็นทุกข์ แล้วความเคยชินในจิตใจน่ะมันบังคับไม่ได้ เมื่อเสียหายอะไรไปมันก็เสียใจ มันได้อะไรมาก็ดีใจเพราะยังไม่ได้ศึกษาเรื่อง เช่นนั้นเอง จนกว่าเมื่อไรที่ได้ศึกษาเรื่องเช่นนั้นเอง มันจึงจะไม่เป็นอย่างนั้น แต่ธรรมะนี้สูงมาก คนทั่วไปไม่เข้าใจ และไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำไป นี่ก็บอกให้รู้ว่าไอ้สูงสุดในพุทธศาสนาคือความสงบสุข อันเกิดจากการเห็นว่าเช่นนั้นเอง แล้วไม่เกิดความรู้สึกที่เป็นบวก หรือรู้สึกเป็นลบ ทั้งโลกมันบูชาสิ่งที่เป็นบวกคำว่า positive ชอบกันเป็นที่สุด พอ negative สั่นหัวกันทั้งนั้น ทั้งโลกมันเป็นทั้งโลก โลกนี้มันก็ยังไม่มีความสงบ มันมีความพยายามที่จะต่อสู้ให้ได้มาซึ่งสิ่งที่รักที่พอใจ ส่วนพระนิพพานนั้นไม่อย่างนั้น ไม่มีคู่ตรงกันข้ามอย่างนี้ เขาก็ไม่เข้าใจ พอพูดถึงเรื่องนิพพานให้ฟังเขาก็เข้าใจไปในทางว่าเป็นบวกที่สุดของบวกทั้งหลายอย่างที่เสียหมด พระนิพพานนี่เป็นเรื่องได้เรื่องถูกใจเรื่องอร่อยในแง่ที่บวก ถ้าว่างว่างไปไม่มีใครชอบ นี่คนทั่วไปปรารถนานิพพาน อธิษฐานนิพพานก็เพราะเห็น เพราะเข้าใจว่ามันเป็นแง่บวกสุดขีด ถ้าพูดว่าว่างเป็นแง่ว่างไม่มีใครต้องการหรอก ไม่มีใครต้องการนิพพานจนกว่าจะได้ศึกษา โอ้ ไอ้ว่างนี่ประเสริฐวิเศษ ไม่รบกวนหัวใจ คนธรรมดาต้องการให้มีการกระตุ้น กระตุ้นแล้วก็พอใจ แล้วก็เป็นสุข กระตุ้นแม้ในทางลบก็ยังพอใจ ได้ร้องไห้ก็ยังสบายใจ ก็ไปอันว่าไอ้สูงสุดของความจริง มันอยู่ที่เช่นนั้นเอง
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสุทธิชัยอ่านหนังสือดีๆให้ฟังนะครับ ทุกเช้า6:30ครับ ผมอ่านหนังสือที่ผมคิดว่ามีแรงบันดาลใจเป็นประโยชน์ และสร้างความคิดอ่านใหม่ๆ สิ่งที่เราอาจจะลืมไปแล้ว สิ่งที่เราอาจจะคิดไม่ถึง อ่านหนังสือดีๆ ผมคิดว่าช่วยให้เรามีสติมีปัญญาและมีวิธีคิดที่กว้างไกลกว่าเดิมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ